สวัสดีครับ พบกับดร.กอล์ฟเรื่องเยอะ วันนี้นะครับเราจะพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุดที่ใช้ในการขนส่งจรวดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ แต่เป็นการขนส่งจรวดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศโดยใช้เชื้อเพลิงน้อยที่สุด แล้วก็สามารถที่จะลดคอสได้จำนวนมหาศาล แล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย นั่นคือเทคโนโลยีของบริษัท Spin Launch บริษัท Spin Launch ก่อตั้งโดยคุณโจนาธาน ยาเน แล้วก็มีออฟฟิศอยู่ที่ Long Beach รัฐแคลิฟอร์เนีย มีฐานนะครับหรือ Facility ในการทดสอบจรวดอยู่ที่ Spaceport อเมริกา ในรัฐนิวเม็กซิโก นะครับบริษัท Spin Launch เนี่ยใช้เทคโนโลยีที่ใช้พลังงานจลน์ในระบบการปล่อยจรวด ในการส่งจรวดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะครับไปสู่ชั้น LEO หรือ Low Earth Orbit ซึ่งเป็นชั้นวงโคจรต่ำของโลก เทคโนโลยีของบริษัท Spin Launch เนี่ยใช้แรงหนีศูนย์ถ่วง หรือที่เราเรียกว่า Centrifugal Force นะครับก็เป็นแรงชนิดเดียวกันที่เราใช้ในตัวปั๊มอย่างเช่น Centrifugal Pump นะครับหรือปั๊มหอยโข่งที่ใช้ในการดูดน้ำนะครับในการส่งน้ำขึ้นไปสู่ นะครับในยอดตึกในอาคารนะครับในชั้นสูงๆหรือใช้ในงานทั่วไปในอุตสาหกรรม ตัวเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยใช้หลักการที่ว่าเมื่อหมุน นะครับ ตัวจรวดซึ่งติดอยู่ตรงแขนนะครับแขนก็จะมีลักษณะนะฮะ เป็นเหมือน ตัว นะครับเราลองนึกถึงลักษณะของตัว ปั๊มหอยโข่งนะครับก็คือจะมีแกนกลางนะจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็จะมีตัวแขนนะครับที่ติดอยู่ศูนย์กลางเนี่ย นะปลายข้างหนึ่งก็จะติดกับตัวปลายข้างหนึ่งก็จะติดกับตัว counterweight หรือตัวน้ำหนักถ่วงนะครับเพื่อที่จะให้มีความสมดุลในแรงเหวี่ยงในขณะที่เกิดการเหวี่ยงด้วยจำนวนรอบเร็วมากๆนะครับ ทีนี้ ตัว Spin Launch เนี่ยอุปกรณ์ก็จะเป็นตัว นะครับมีลักษณะคล้ายกับ ตัว วงกลมนะครับเหมือนนาฬิกาเนี่ยแหละ นะแล้วก็ที่ปลายนะครับด้านบนเนี่ยก็จะมีเป็นท่อที่เป็นทางออกเป็น exit port ของตัว อุปกรณ์ตัวนี้นะครับสำหรับในการที่จะปล่อยจรวดขึ้นไปในแนวตั้ง เทคโนโลยีของตัวบริษัท Spin Launch เนี่ยนะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่ยังไม่มีใครใช้มาก่อน นะครับแล้วก็มีการสาธิตว่ามีความเป็นไปได้ในเรื่องเทคโนโลยีนี้เมื่อเร็วๆนี้เองก็คือเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมปีที่แล้วนะครับปี 2021 เนี่ยทางบริษัท SpinLaunch ก็ได้ทำการทดสอบนะครับทำการสาธิตตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะฮะโดยสร้างอุปกรณ์ตัวนี้ โดยมีขนาดเพียง 1 ใน 3 ของอุปกรณ์จริงๆนะครับที่จะสร้าง นะโดยอุปกรณ์ตัวนี้ ก็นะครับก็จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่108 ฟุตนะครับหรือ 33 เมตร แล้วก็มีความสูงที่ 165 ฟุตนะครับก็คือสูงกว่าความสูงของเทพีเสรีภาพอีก นะแล้วก็ตัว จรวดที่ปล่อย นะครับ มันก็ยังไม่ใช่จรวดจริงๆนะครับแค่เป็นตัว mock up แทนของตัวจรวดก็จะมีความยาว 3 เมตร และ ตัวเทคโนโลยีนี้นะครับตอนสาธิตเนี่ย ก็ทำงานที่ความสามารถนะครับที่ capacity เพียงแค่ 20% เท่านั้นเองก็สามารถที่จะปล่อยตัวนะครับตัว mock up ของตัวจรวดเนี่ยขึ้นไปได้ที่ความสูงหลายหมื่นฟีต นะครับก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับเป็นการสาธิตว่าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเป็นไปได้ในการที่จะส่งจรวดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศของโลก จุดประสงค์ของบริษัท SpinLaunch เนี่ยก็คือเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในการขนส่ง payload ต่างๆขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ นะโดยมีการพึ่งพิงตัวเชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิงฟอสซิลหรือเชื้อเพลิงทางเคมีนะที่จรวดทั่วไปใช้กันเนี่ยให้น้อยที่สุด แล้วก็ ผลจากการที่ใช้เชื้อเพลิงน้อยก็คือจะช่วยลดแก๊สพิษนะครับหรือแก๊สที่เกิดจากการเผาไหม้ของตัวเชื้อเพลิงในจรวดเนี่ยแล้วก็ส่งผลต่อภาวะโลกร้อน greenhouse effects นะครับ ก็จะช่วยรักษาสภาพแวดล้อมด้วย โดยมีการประมาณว่าค่าใช้จ่ายในการขนส่ง นะครับของบริษัท SpinLaunch เนี่ยจะต่ำมาก โดยมีค่าใช้จ่ายในการขนส่งต่อครั้งจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 เหรียญ US ดอลลาร์ นะครับหรือมีค่าใช้จ่ายเนี่ยคิดเป็นเพียงแค่ นะฮะ1ใน 20 ของค่าใช้จ่าย โดยเฉลี่ยของการขนส่งโดยจรวด นะครับหรือว่าลดไป 20 เท่านั่นเอง ทีนี้ การลดค่าใช้จ่ายใน นะครับจำนวนมากเนี่ยก็มาจากการที่ไม่ใช้เชื้อเพลิงหรือใช้เชื้อเพลิงให้น้อยที่สุด เชื้อเพลิงเนี่ยสำหรับจรวด ก็คิดเป็น นะครับสัดส่วนที่มากเลยนะครับสัดส่วนของตัวน้ำหนักของเชื้อเพลิงกับตัวน้ำหนักของจรวดเนี่ยคิดเป็นได้ถึง 85% นะก็มากเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์เนี่ยรถยนต์จะมี ตัวเชื้อเพลิงเนี่ยคิดเป็นประมาณ 4-5% เท่านั้นเองของน้ำหนักของตัวรถ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตัวจรวดเนี่ยมันใช้เชื้อเพลิงที่เยอะมาก พอใช้เชื้อเพลิงเยอะมาก เชื้อเพลิงก็มีราคาสูง เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายที่สูงมากตามมาด้วย เพราะฉะนั้นการไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงนะครับ หรือใช้ให้เชื้อเพลิงที่น้อยที่สุดก็จะลด cost ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้มากนั่นเอง ตัวน้ำหนักของ payload ที่บริษัท Spin Launch เนี่ยคาดว่าจะสามารถที่จะส่งขึ้นไปได้สู่ชั้นอวกาศก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 200 กิโลกรัม 200 กิโลกรัมเนี่ยเทียบเท่าได้กับน้ำหนักของตัวดาวเทียมนะครับ สมมติว่าส่งดาวเทียมขึ้นไป ก็จะเทียบได้กับดาวเทียมขนาดเล็กจำนวน 2 ดวง 2 หรือ 3 ดวงประมาณนี้ ซึ่ง payload ขนาดนี้ถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับจรวดที่ใช้ส่งทั่วไป อย่างเช่นบริษัท SpaceX นะครับตัวจรวด Falcon 9 เนี่ยสามารถที่จะส่ง payload ได้มากถึง 50,000 ปอนด์หรือคิดเป็น 22,800 กิโลกรัม พอเทียบกับตัวนะครับ Spin Launch แล้วเนี่ยถือว่าต่างกันมากเลย เพราะฉะนั้น บริษัท Spin Launch เนี่ย ก็บอกว่านะครับเพื่อเป็นการชดเชยในการที่จะ ส่ง payload ได้จำนวน ในน้ำหนักที่น้อยเนี่ยก็จะทำการส่งด้วยความถี่ที่มากขึ้น หรือ พูดง่ายๆก็คือจะสามารถส่งได้ภายในระยะเวลาไม่นานนะครับ ก็คือ ส่งขึ้นไปแล้ว แล้วก็ใช้เวลาไม่นานก็จะส่งขึ้นไปอีกนะเพื่อชดเชยในสัดส่วนที่หายไปตรงนี้นี่เอง ในการทำงานของตัว ระบบ Spin Launch เนี่ย ก็จะนะครับในอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะอยู่ในสภาวะสุญญากาศ ทั้งนี้ก็เป็นการลดแรงเสียดทานที่เกิดจากอากาศในขณะที่เกิดการเหวี่ยงของตัวจรวดนะครับที่อยู่ภายในตัวอุปกรณ์ตัวนี้ โดย นะครับในระบบจริงๆเนี่ย ก็ประมาณว่า นะครับตัว ความเร็วรอบที่เกิดจากการหมุน นะ ในตัวอุปกรณ์ตัวนี้จะทำความเร็วรอบได้มากถึง 450 RPM หรือ 450 รอบต่อนาที นะครับสำหรับตัวที่สาธิตเนี่ย ที่เมื่อทำการทดสอบไปปีที่แล้วเนี่ยก็อยู่ที่ความเร็วรอบเพียง 180 RPM เท่านั้นเอง นะครับ เมื่อมีความเร็วรอบถึง 450 RPM ก็จะทำให้เกิดแรงเร่งนะครับหรือ acceleration เนี่ย มากถึง 10,000 เท่าของค่า G นะครับหรือ 10,000 G นั่นเอง แล้วที่ณเวลาที่ปล่อยจรวดออกจากตัวอุปกรณ์ตัวนี้ ก็จะทำให้ตัวจรวดเนี่ยมีความเร็วมากถึงมัค7หรือมีความเร็วเป็น 7 เท่าของความเร็วเสียง โดยจรวด ที่ปล่อยออกไปนะครับ ก็จะมีการแยกตัวออก โดยความเร็วของตัวจรวดณตอนที่ปล่อยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5,000 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ หรือคิดเป็น 8,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะขึ้นไปสู่ นะฮะที่ความสูง 200,000 ฟีตหรือที่ความสูงประมาณ 61,000 เมตร หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแยกของตัวจรวดท่อนบนกับท่อนล่าง นะตัวเครื่องยนต์เจ็ตของจรวดท่อนบนก็จะจุดระเบิดและทำงาน และก็จะส่งตัว payload เนี่ย ไปสู่ชั้นนะครับบรรยากาศตามจุดหมายที่ได้วางเอาไว้นะครับ แล้วก็ตัวจรวดท่อนบนเนี่ยก็จะสร้างความเร็วนะครับเท่ากับ 17,500 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือเท่ากับ 28,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง นะครับเพื่อไปสู่ชั้นบรรยากาศต่ำของโลกนะครับหรือตัว LEO หรือว่า Low Earth Orbit นั่นเอง โดยสรุปแล้วเนี่ยบริษัท SpinLaunch ก็บอกว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้นะครับอย่างน้อยก็คือ 10 เท่า แล้วก็จะใช้เชื้อเพลิงน้อยกว่าจรวดทั่วไปถึง 4 เท่า แล้วก็จะนะครับไม่สร้างมลภาวะ ใด ๆ เลย ก็เรียกว่าเป็น zero emission ในขณะเดียวกันก็จะมีการส่งจรวดที่ความถี่มากขึ้น หรือว่าใช้ระยะเวลาในการส่งจรวดแต่ละครั้งนั่นเอง นะฮะ ค่าใช้จ่ายที่ลดลงตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าทางบริษัท SpinLaunch ก็ประมาณว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยของการส่งจรวดคิดเป็น 2,000 เหรียญต่อกิโลกรัม นะเมื่อเทียบกับจรวดอย่าง จรวด Falcon 9 ของบริษัท SpaceX อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการขนส่งอยู่ที่ 6,000 เหรียญต่อกิโลกรัมนะครับหรือว่าถ้าเทียบกับบริษัทอย่าง Virgin Galactic นะฮะก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 27,000 เหรียญต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นก็จะถือว่าถูกมากๆนะครับถ้าเกิด บริษัท SpinLaunch ประสบความสำเร็จในการที่จะส่งจรวดขึ้นไปได้อย่างที่คาดการไว้ ทีนี้ นะครับก็ มีความท้าทายในทางด้านวิศวกรรมศาสตร์หลายอย่างที่ทางบริษัท SpinLaunch จะต้องสามารถที่จะแก้ปัญหาหรือเอาชนะ นะฮะเอาชนะปัญหาเหล่านี้ได้นะครับหลักๆก็จะมีอยู่ 3 เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของ reliable launch trajectory นะครับหรือว่าความ เชื่อมั่นในเรื่องของการปล่อยจรวดเนี่ยว่ามันจะไปสู่จุดหมายปลายทางเนี่ยหรือว่าไปสู่เป้าหมายเนี่ยได้อย่างแม่นยำจริงๆ เพราะว่าที่ความเร็วรอบขนาด 450 RPM เนี่ย แล้วก็มีความเร็วถึง นะครับความเร็วเสียงเท่ากับ 7 มัคโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดในการปล่อยจรวดจะมีสูงนะครับเพราะฉะนั้นจะมีขีดจำกัดในการที่จะเกิดความผิดพลาดเนี่ยต้องต่ำมากก็คือน้อยกว่า 1 องศานะครับสำหรับมุมที่ทำการปล่อยจรวดเพราะว่าถ้ามีการผิดนะครับองศาเนี่ยมันผิดไปนิดเดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นตัว ระยะทางตัวเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการเบี่ยงออกไปจากเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นั่นเอง นะอันนี้ก็เป็นเรื่องแรก นะครับ แล้วก็ณเวลา ที่ทำการปล่อยจรวดเนี่ย นะครับปกติก็จะใช้เวลาเพียงแค่1ใน3นะครับ millisecond เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะทำให้มัน ถูกต้องจริงๆในตอนที่การปล่อยจรวดให้ถูกในองศาที่แม่นยำเนี่ยจะยากมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรก ผลของการปล่อยจรวดที่มีการผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้มีการเบี่ยงเบนของเป้าหมายนะครับที่จะส่งจรวดไปแล้วนอกจากนี้ก็จะมีการผลที่มาเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนที่มาจากการเหวี่ยง นะครับในระหว่างที่มีการปล่อยจรวด นะฮะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นได้สำหรับเรื่องที่2ในเรื่องของปัญหานะครับที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของความร้อน นะฮะความร้อนจำนวนมหาศาลที่จะเกิดขึ้น เพราะที่ความเร็วรอบสูงๆขนาด 450 RPM เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องหมุนเร็วมากๆและอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันใหญ่มากๆนะครับลองนึกภาพการที่จะสร้างสภาวะที่เหมาะสมในการปล่อยจรวดนะครับโดยใช้แรงเหวี่ยงเนี่ยจะต้องดีมากๆเลย บริษัท SpinLaunch สร้างสภาวะสุญญากาศขึ้นนะครับอันนี้ก็จะช่วยลดในเรื่องของความร้อนเพราะว่าลดแรงเสียดทานลดแรงต้านของอากาศในระหว่างที่เกิดการหมุนของตัวแขน นะฮะที่จะส่งจรวด แต่ว่าการที่จะทำให้เกิดสภาวะสุญญากาศในอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่มากๆนี้ นะครับเป็นเรื่องที่ยาก โดยสภาวะสุญญากาศที่ทางบริษัท SpinLaunch เนี่ยตั้งเอาไว้ก็จะอยู่ที่ 10 ยกกำลังลบ2 ท นะครับอันนี้ก็ถือว่าต่ำมากเลยนะครับสำหรับสภาวะสุญญากาศนี้คิดเป็น สภาวะสุญญากาศเนี่ยความดันเนี่ยจะต่ำประมาณ 2-6 เท่าของความดัน นะครับสุญญากาศในกล้องจุลทรรศน์นะครับ electron microscope นะครับแบบ SEM ถ้าหากว่าคุ้นเคยกับตัวกล้องนี้ก็จะรู้ดีว่าความดันเนี่ยต่ำมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ใน ตัวขนาดของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ที่มันมีขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดรูรั่ว และถ้ามีรูรั่วเพียงนิดเดียวเนี่ยการสร้างระดับความดันที่ต่ำขนาดนี้เนี่ยความดันสุญญากาศที่ต่ำเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเป็นเรื่องที่ยากมาก ก็เป็นความท้าทายนะครับที่ทางบริษัท SpinLaunch จะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ bearing shock Bearing shock ก็คือการช็อคที่เกิดขึ้นจากการปล่อยตัวจรวด เพราะว่าในขณะที่จรวดเนี่ยมีการเหวี่ยงอยู่ในอุปกรณ์ตัวนี้ แล้วมีการปล่อยออกไปเนี่ยก็แปลว่าจากเดิมที่มีมวลอยู่นะครับ สมมุติว่ามวลของจรวดเนี่ยอย่างน้อยก็มี 200 กิโลกรัมละเท่ากับ payload แล้วอยู่มวลตรงนี้มันหายไป เพราะฉะนั้นมันจะเกิดสภาวะที่จากมีการมีมวลเป็นไม่มีมวลเนี่ยนะครับหรือมีน้ำหนักไม่มีน้ำหนักเนี่ยก็จะเกิดสภาวะช็อคกับตัวอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นในตัวอุปกรณ์เองไม่ว่าจะเป็นระบบเฟือง ระบบขับเคลื่อน ระบบควบคุมนะครับ ก็จะทำให้เกิดสภาวะไม่สมดุลเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้จะต้องทนต่อการเกิด bearing shock ตัวนี้ได้ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นะครับจะเป็นปัญหาหรือสิ่งที่ท้าทายที่ทางบริษัท SpinLaunch จะต้องแก้ปัญหาต่อไป เราก็คงต้องมาดูกันนะครับว่าสำหรับการทดสอบนะครับอันถัดไปของตัวบริษัท SpinLaunch กับการสร้างตัวอุปกรณ์ที่มีขนาดจริงเนี่ยขนาดใหญ่เท่ากับขนาดจริงเนี่ยตัวจริงๆเนี่ยนะครับแล้วจะนะครับมีปัญหาหรือจะประสบความสำเร็จยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะครับถ้าหากว่าท่านชื่นชอบในเนื้อหาของดร.กอล์ฟเรื่องเยอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ